เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเล่าประสบการณ์นะครับ เกี่ยวกับพระเครื่องของหลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมนะครับ นะฮะ ที่ผมได้รับมานะครับ เป็นช่วงปี 52 นะครับ ผมก็เริ่มเช่าเก็บวัตถุมงคลหลวงพ่อเอียดนะครับ แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งครับ ผมจะต้องไปเอาวัตถุมงคลนะครับ รุ่นเสา5ปี 53 นะครับ ที่ผม ได้เช่าไว้กับพี่คนหนึ่งนะครับ ที่ โรงงาน เบียร์ช้างตรงเสนานะครับ แล้วระหว่างขากลับนะครับ ผมก็ วิ่งกลับมานะครับ เส้น ถนนหลักนะครับ ช่วงจะลงสะพานนะครับ สะพานตรงช่วงใกล้ๆวัดหน้าต่างนอกนะครับ ช่วงลงสะพานเนี่ยผมก็เห็นแล้วว่าด้านหน้าผมเนี่ยตรงก่อนถึงสี่แยกเนี่ยมันมีรถบรรทุกแก๊สเนี่ยคันหนึ่งมันวิ่งสายๆนะครับ วิ่งสายๆแล้วมันก็เข้าโค้งนะครับ พอเข้าโค้งปุ๊บนะครับ มันก็พลิกคว่ำเลยครับ ช่วงผมลงสะพานพอดีนะครับ ผมเห็นว่ามันโค้งมาแล้วมันก็พลิกคว่ำ แล้วสิ่งที่ผมเห็นต่อหน้าผมก็คือว่าเนี่ยนะครับนี่คือรถของผมนะครับ นี่นะครับ รถคันนี้ก็คือรถของผมนะครับ เป็นรถตอนนั้นใช้กระบะนะครับ รถแก๊สเนี่ยก็พลิกคว่ำนะครับ ต่อหน้าต่อตาครับ สิ่งที่ผมเห็นก็คือถังแก๊สเนี่ยมันกิ้งมานะครับ มันกิ้งมาแต่มันยังมีแก๊สอยู่ ลักษณะของการกิ้งก็คือว่าพอกิ้งปุ๊บอ่ะบางถังเนี่ยแก๊สมันพุ่งครับ แก๊สมันพุ่งฟู่ออกมานะครับ แก๊สมันพุ่งฟู่ออกมา ผมเห็นแบบกับตาตอนนั้นคิดในใจแล้วผมว่า คือผมคิดว่าผมคงจะแบบ ก็คิดถึงแม่นะครับ คิดถึงแม่ คิดถึงแบบ งานเข้าอะไรประมาณนี้ครับ คิดว่าเฮ้ยงานเข้าแล้วอะไรประมาณนี้ ต่อหน้าต่อตาเป็นอุบัติเหตุครั้งเดียวในชีวิตที่แบบเห็นจะๆนะครับ นะฮะเห็นจะๆคราวนี้พอถังแก๊สมันกิ้งกิ้งกิ้งมาตอนแรกอ่ะ มันก็เริ่มฟู่ๆใช่ไหมครับ คราวนี้มันก็เริ่มช้าลง เพราะว่ามันพอมันกิ้งเนี่ยเหมือนกับถังมันหนักเนาะ มันก็ค่อยๆกิ้งจากตอนแรกมันตกมาจากรถนะครับ แล้วพอมันกิ้งมาเนี่ย มันก็กิ้งช้าลงช้าลงช่วงมันกิ้งช้าลงเนี่ย ผมก็พยายามจะเลี้ยวรถนะครับ กลับรถเพื่อที่จะหลบถังแก๊สนะครับ แต่ว่า ตอนนั้นยังขับรถไม่ค่อยคล่องนะครับ ไม่ค่อยเก่งมากนะครับ ก็พอช่วงเลี้ยวเนี่ยมันเลี้ยวเหมือนมันไม่พ้นนะครับ มันไม่พ้นเลยเห็นไหมครับว่ามันจะไม่พ้นตรงช่วง การตรงข้างถนนนะครับ แล้วเสร็จแล้วมันมีถังแก๊สเนี่ยมันกิ้งมาด้วย ผมก็เลยกลัวว่าถ้าผมถอยเนี่ย นะครับ ถ้าผมถอยเนี่ย ถ้าผมถอยลงถอยรถเนี่ย อาจจะทำให้ ไปเหยียบถังแก๊สได้ ผมก็เลยหยุดรถนะครับ แล้วก็ด้วยสติใช้สตินะครับ คือดับเครื่องแล้วก็เดินออกมาจากรถนะครับ แล้วก็เก็บภาพเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนี่ครับ นี่ครับช่วงถังแก๊สที่มันกิ้งมานะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับนี่ครับเนี่ยมันจะมีถังแก๊สนะครับมันมีถังแก๊สสีส้มเนี่ยที่มันอยู่ใต้ตรงล้อเนี่ย ซึ่งตอนนั้นผมจอดรถแล้วมันก็กิ้งมาที่ใต้ท้องรถ แต่โชคดีที่ว่ามันไม่มีประกายไฟ หรือว่าไม่มีการรั่วของแก๊สนะครับ ก็ทำให้ ไม่เกิดการระเบิดนะครับ หรือติดไฟขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็น ถังแก๊สที่เขาเก็บกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ช่วงเก็บถังแก๊สกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับ วัตถุมงคลหลวงพ่อเอียดนะครับ ที่ผมมีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญที่ผม พกติดตัวไปวันนั้นนะครับ ก็จะมีรูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกนะครับ มีเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ มีเหรียญเสมา39เนื้อเงินนะครับ มีรูปเหรียญรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อเอียดนะครับ นี่ก็จะเป็นวัตถุมงคลในวันนั้นนะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ เป็นประสบการณ์นะครับ วัตถุมงคลหลวงพ่อเอียดนะครับ ที่ผมได้เจอนะครับ ทำให้แคล้วคลาดมานะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับ ช่องฮัท อยุธยาด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับผม